ครับ สวัสดีครับ วันนี้ เราอยู่ที่วัดถ้ำผาเจาะนะครับ ของเรา บรรยากาศนะครับ สดชื่นนะครับ สวยงามนะครับ อากาศ เดินขึ้นนะครับ สูงนะครับ คลิปเราก็จะพาไปดู วัดถ้ำผาเจาะอยู่ที่ อำเภอ นาวังนะครับหนองบัวลำภูนะครับ น่าจะขึ้นอำเภอนาวังนะตรงนี้ บอกเดินชิดด้านขวาครับ ด้านซ้ายด้านซ้ายนะครับท่านผู้ชม ทำทำใหม่นี่นะ เขาทำใหม่นะนี่ ตอนนั้นเป็นเหล็ก ตรงนี้เป็นปูนครับ ทำใหม่ ทำปลอดภัยขึ้น ตอนนั้นเป็นเหล็กเดินไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ตอนนี้เป็นปูนแล้ว คลิปนี้ก็ เดินสุดยอดเลยครับ นะครับบรรยากาศ ตากล้องก็เหนื่อยแล้วครับ เหนื่อยไม่ได้ออกกำลังกาย โอ้โหนะครับ ขอบคุณนะครับชอบก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ กดติดตามด้วยเด้อ เหนื่อย นะครับท่านผู้ชม บรรยากาศ นะครับก็เป็นหน้า นี่หน้าแล้งนะครับก็ระวังไฟป่านะครับ สุดยอด ขอบคุณ อ่ะคลิปนี้ก็ แค่นี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวขึ้นข้างบนเราจะถ่าย ให้ชมกันนะครับ ภาพบรรยากาศข้างบน ของวัดถ้ำผาเจาะครับ ครับ สุดยอดนะครับบรรยากาศ สูงนะครับที่หนองบัวลำภู อ่ะขอบคุณขอบคุณนะครับ เจอกันใหม่ คลิปข้างบนนะครับคลิปนี้สวัสดีไปก่อนครับสวัสดีครับ